สวัสดีครับคุณผู้ชม จากเส้นทางการประกวดร้องเพลง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะมาประสบความสำเร็จให้ FC แฟนคลับได้ติดตามผลงานแบบนี้ อย่างคำที่ว่าการเป็นแชมป์หรือการรักษาแชมป์ไม่ยากเท่าการรักษามาตรฐานของตัวเองไว้นานๆนะครับ 3 ปีกับการรอคอย จนได้มาสร้างตำนานครั้งยิ่งใหญ่ให้คนทั่วโลกได้ชื่นชม กับการครองแชมป์ยาวนานถึง 105 สมัย และเธอได้สละแชมป์เพื่อสานต่อความฝันให้คนที่มีความฝัน คือสุดยอดน้ำใจอย่างแท้จริง และครั้งนี้ เธอได้สร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ในรายการดวลเพลงชิงทุน ให้เป็นที่จดจำตลอดไป กับความฝัน อยากสร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อกับแม่ ความฝันสูงสุดอยากเป็นศิลปินนักร้อง และวันนี้เธอได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอมีคุณสมบัติมากพอ และเป็นที่ยอมรับของ FC แฟนคลับทั่วโลก และวันนี้กับผลงานเพลงแรกให้หายคิดถึง เพื่อเตรียมพร้อมกับงานใหญ่ที่คุณผู้ชมจะได้ชมผลงานซิงเกิลเพลงแรกในชีวิต แต่จะอยู่ในนามของค่าย ที่คุณผู้ชมอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ และอาจจะเป็นการเปิดตัวและปล่อยเพลงมาพร้อมๆกันเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างคำโบราณที่ว่า ตีเหล็กต้องตีตอนที่ยังร้อนๆ นี่คือผลงานต่อไปที่ FC แฟนคลับ ที่เฝ้าติดตามผลงานของน้องกีต้าร์อยู่ รอชมกันต่อไปว่า จะเซอร์ไพรส์ FC เมื่อไหร่ และคุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดการติดตามข่าวสารของน้องกีต้าร์ในนามศิลปินที่จะมาสร้างตำนานในครั้งต่อไป ฝากติดตามผลงานของน้องกีต้าร์ได้ที่ช่อง YouTube ของซองเดอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ